เมื่อผมเล่นเกมหนีหมูสูตร Apex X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 
เฮ้ยหมูหมูหมู
หมู กูใครโดนแรกกูได้ยินเสียงทางขวา
อะไร มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ไอ้เหี้ยหมูมันมาแล้ว
อ่า
ช่วยกูด้วย
กูอยู่
กูตายว่ะ
ปิดประตูแล้ว
กูด้วยกันล่วงตาย
ไม่อยู่แล้ว
ช่วยกูด้วย อะไรอะไรอะไร
ปิดประตูจุกหมูปิดประตูจุก
โอ้มึงอยู่ไหน
โอ้
หมู
กันวะ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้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 ว
โอ้มึงไม่คุยกับพ่อมึงนี่แล้วล่ะ
โอ้ไม่ เดี๋ยวมึงจะปิดประตูขังกูทำไมเดี๋ยว ขังกูทำไม
ร้องอีกแล้ว
อ่า
ไม่กาย
อ่
กายโดนแดกแล้ว
ไม่กาย
า
กายโดนแดกไอ้กายตาย
ไอ้กาย
หมูได้ไม่เคยปิดประตู
กูจุกกูจุก
ว้าย
ไม่กูจุกไม่
โอ้ยทงโดนแดกไอ้ทงโดนแดกไปแล้ว
ไม่เพื่อน
เฮ้ยเอาแมว
ปิดประตูอัดลายแล้ว
เอาแมว
ไม่
เอาแมว เอาแมวมาวางตรงนี้
ไม่เดี๋ยวมันวิ่งเร็วเกินมันวิ่งเร็ว
เอา
ตายอ่ะ
มา
ตาย
โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้กายก่อนโทษด้วย
กุญแจ มันเจอกุญแจด้วงกุญแจด้วงไปไปไป
เร็ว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 กูบังให้กูบังให้
ฮัลโหล
กูบังให้กูบังไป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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเปิดแล้วเปิดแล้วไอ้กายเปิดแล้ว
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง สวย
โอ้ยังเป็ดยังเป็ดโอ้
ปิดปิดไอ้โง่ไอ้ควายเหี้ย